สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทำแบบนี้ครับ แบบนี้เลย iReview Channel กดติดตามให้ถึง 1,000 Subscriber อย่าลืมกดให้ด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iReview นะครับผม เคยอยากจะเปลี่ยนรูปภาพพื้นหลัง แต่ว่าอยากจะให้มันเปลี่ยนทุกๆวัน หรือว่าเปลี่ยนตามเวลาที่เรากำหนดบ้างหรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากดูคลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาพพื้นหลังให้อัตโนมัติตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ไปดูคลิปกันเลย เบื้องต้นนะครับ ผม ขอแนะนำแบบนี้ดีกว่า ให้เราเข้าไปที่แอปตั้งค่าก่อนนะ แล้วเลื่อนไปหาคำสั่งลัดนะครับผม เนี่ยคำสั่งลัด แตะขั้นสูง เมนูพวกเนี้ย อาจจะแสดงไม่เหมือนกันนะของผมอ่ะ ผมใช้เป็นเวอร์ชัน beta ซึ่งผมรับไม่ได้กับบั๊ก iOS 15 ผมก็เลยต้องเป็นแบบ Public Beta ให้มันแบบแก้ไขบั๊กอะไรต่างๆ ไปก่อนนะฮะ อ่ะทีนี้กดเข้ามาที่คำสั่งลัดนะข้างค่าคำสั่งลัดแล้วก็ไปที่ขั้นสูง ของผมจะอนุญาตให้แชร์ข้อมูลจำนวนมาก อ่ะ อันเนี้ย ผม เคยเจอเวลาไอ ทำคำสั่งลัดแล้วมันแบบถามว่าจะแชร์ไหมจะแชร์ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยมากดเปิดเอาไว้นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นการสั่งทำงานของตัวระบบเอง เปิดไว้ดีกว่า ส่วนใครที่ไม่เปิดก็ลองก็อย่าเพิ่งเปิดก่อนก็ได้นะทำตามที่ผม สอนก่อน แล้วถ้ามันทำได้ก็ไม่ต้องไปเปิดมัน อ่ะโอเค มาเริ่มกันที่ให้เราไปที่คำสั่งลัดเลยนะครับ อ๋อแต่เดี๋ยวก่อน ใครที่ อยากจะ เปลี่ยนรูปภาพให้เราไปสร้างอัลบั้มสำหรับเก็บรูปภาพที่เราจะเอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนในครั้งนี้ครับ ก็กดเข้าไปที่แอปรูปภาพเลย อันนี้ ผมอยู่ในคลังภาพเนาะ แล้วผมจะเริ่มต้นโดยการสร้างอัลบั้มรูปภาพของผมผมคิดว่า ผมอยากจะได้สักประมาณ 4-5 ภาพอ่ะผมกดเลือกด้านบน แล้วก็ ผมขอเลือกเป็น wallpaper พวกนี้อ่ะลากรูดก็ได้นะนี่มันก็จะติ๊กถูก แล้วก็เอาของมินิไปด้วยอ่ะ แตะติ๊กถูกลงมาโอเคอ่ะเยอะหน่อยประมาณนี้ จากนั้นกดรูปเครื่องหมายข้างล่างเนี่ยกดแชร์ไป แล้วเลื่อนลงไปมันจะมีคำว่าเพิ่มไปยังการแชร์อัลบั้มนะครับผม แตะ แล้วก็กดไปที่ข้างล่างแล้วกดสร้างอัลบั้มนะครับ ตั้งชื่อไปเลยสมมุติผมตั้งเป็น wallpaper new ผมตั้งชื่อนี้นะ กดถัดไป กดถัดไป อันเนี้ยเวลาผมแชร์ไปเนี่ยอัลบั้มเนี้ยจะแชร์ไปในอุปกรณ์ iOS ทุกตัวนะครับผม จากนั้นกดโพสต์ได้เลย หลังจากที่เราทำการเพิ่มรูปเข้าไปยังอัลบั้มที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่คำสั่งลัดครับผม นี่แตะไปที่คำสั่งลัด เลือกการทำงานอัตโนมัติด้านล่างนะครับ สีน้ำเงินนี้แตะไปเลย จากนั้นกดบวกด้านบนนะครับ แตะ แล้วก็สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลสีน้ำเงินนี้เลย แตะในกรณีที่อยากจะให้มันเปลี่ยนทุกวัน ก็สามารถเลือกเป็นเวลาของวันได้ นะครับ มันก็จะมีดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกเวลาของวันเดี๋ยวดวงอาทิตย์ขึ้นแตะไปก็จะมีกี่โมง มันจะให้เราเลือกเลยนะ ถ้าให้มันอัตโนมัติมันก็จะเลือกเป็นดวงอาทิตย์ขึ้นอัตโนมัตินะครับผม ในที่นี้ผมจะขอทดสอบโดยการตั้งเวลาตอนนี้เวลา เป็นเที่ยงแล้วกัน ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ เที่ยง1 นาทีนะ กดถัดไป จากนั้น เพิ่มการทำงานแตะไปเลยครับ ให้เลือกไปที่แอป แล้วหาแอปที่เป็นรูปภาพ นี่รูปภาพแตะไป มันจะมี นี่อันแรกเลย ค้นหารูปภาพ แตะ จากนั้นตรงคำว่าฟิลเตอร์กดบวกไปครับ มันจะมีคำว่าอัลบั้ม คือล่าสุด แตะคำว่าล่าสุดครับ แล้วเปลี่ยนเป็น อัลบั้มที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ คือ W wallpaper new ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ จากนั้นเรียงตาม ผมขอเป็นสุ่มแล้วกันให้มันสุ่มจำกัด อันนี้ต้องเพิ่มด้วยนะ จากจำกัดรับทีละ1รูปนะครับ ถ้าเกิดไม่ติ๊กตรงนี้ให้มันเป็น1รูป มันจะก่อนทำงานมันจะมี list ออกมาให้เราเลือกว่าเราจะเลือก ภาพเป็นอะไร ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราไม่เลือกมันก็จะไม่เปลี่ยนให้นะ ผมก็เลย ให้ทุกคนเนี่ยปรับเป็น1นะครับ มันจะเลือกให้อัตโนมัติ แล้วก็มันจะสุ่มให้ โอเค เมื่อเราตั้งค่าในการกำหนดรูปภาพแล้ว เราก็ต้องตั้งให้มัน เซตเป็นภาพพื้นหลังให้เรา โดยการเพิ่มคำสั่งลัดเพิ่มเติมนะครับ ให้เราค้นหา คำว่า ตั้งค่าภาพพื้นหลังตัวนี้เลย ตั้งค่าภาพพื้นหลัง จากนั้นกดแตะไปครับ นี่มันจะมี2ส่วนนะ หน้าจอล็อกและหน้าจอโฮม แตะ เราจะสามารถเลือกได้ว่า จะเปลี่ยนแค่หน้าจอล็อก หรือจะเปลี่ยนแค่หน้าจอโฮมหรือจะเปลี่ยนคู่เลยก็ได้นะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนทั้งคู่ก็สามารถติ๊กทั้งคู่ได้เลย มันจะ default ให้ แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนแค่หน้าจอล็อกก็กดติ๊กหน้าจอโฮมออก อยากจะเปลี่ยนหน้าจอโฮมหน้าจอล็อกไม่อยากเปลี่ยนก็ติ๊กหน้าจอโฮมแล้วก็หน้าจอล็อกออก เดี๋ยวผมขอติ๊กไป ที่หน้าจอโฮมแล้วกัน ผมกดเสร็จสิ้นไป แตะ รูปภาพแตะลงมานะครับแสดงตัวอย่างไหมอันนี้ห้ามนะครับผมถ้ามันแสดงตัวอย่างปุ๊บมันจะขึ้นหน้ารูปภาพมาแล้วมันจะมีเหมือนกับให้เราเลือกตั้งค่าเอาเองว่าจะตั้งยังไงอันนี้ผมแตะปิดไปนะ การซูมระดับสายตาจะ ให้ซูมไหมถ้าซูมก็คือมันจะเวลาพลิกมือถือไปมามันก็จะโยกเยกโยกเยกไปด้วยแต่ถ้าไม่ก็คือมันก็จะอยู่นิ่งๆนะครับอันนี้ผมขอไม่เปิดด้วยกัน คำสั่งมีแค่นี้เลยครับมีแค่2อย่างนี้เลยนะ ไม่ยากจากนั้นกดทดสอบดูสิกดเล่นดู กดเล่น รอแป๊บหนึ่งเนี่ย wallpaper ของเราก็จะถูกเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมถูกเปลี่ยนแล้วแต่หน้าจอล็อกผมยังไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมลองเล่นอีกทีหนึ่งมันจะสุ่มภาพให้นะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาหน่อยนะ นี่เห็นไง wallpaper อะไรยังไม่ไอ้ lock screen เรายังไม่เปลี่ยนนะทีนี้ ผมขอเปลี่ยนเป็นหน้าจอล็อกด้วยอ่ะ ลองอีกทีสิ ตึ้งหนึ่งสีเขียวดูอันนี้ก็เหมือนเดิมนี่เปลี่ยนแล้ว อีกที นิ่งๆนี่ เรียบร้อยเปลี่ยนให้เราแล้วจากนั้นกดถัดไปได้เลยครับแตะถามก่อนสั่งงานแตะปิดไม่ต้องถามจากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับผม เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่เที่ยง1นาทีซึ่งตอนนี้มันเลยแล้วผมขอเวลาแก้ไขตัว เที่ยง53เนี่ยไม่ใช่เที่ยง1นาทีเนี่ยให้มันเปลี่ยนเวลาเป็นเที่ยง สัก3นาทีทันไหมเอ่ย โอเค3นาทีทันผมขอเปลี่ยนเป็น3นาทีกดย้อนกลับเสร็จสิ้น กดออกแล้วรอดูนะครับตอนนี้เที่ยงใกล้จะ3นาทีแล้ว อีกไม่กี่วินะครับผม รอดูกันเลย ติ้งเที่ยง3นาทีแล้วนะครับ สังเกตเห็นไหมเมื่อกี้มันกระพริบแวบๆคือมันสุ่มแล้วมันก็ดันเป็นภาพเดิมนะฮะแต่ทีนี้เราขอ เปลี่ยน เวลาหน่อย เมื่อกี้ผมตั้งเวลาเป็นเที่ยง5นาทีแล้วมาดูกันว่าจะเปลี่ยนให้ไหมนี่เที่ยง5นาทีแล้ว เรียบร้อย นะครับ เมื่อถึงเวลาคำสั่งลัดก็จะสั่งงานให้เปลี่ยนภาพพื้นหลังให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมใครจะตั้งเป็น ทุกๆวันทุกๆชั่วโมงหรือว่า ยังไงก็ได้ลองตั้งดูนะแต่ถ้าทุกชั่วโมงเนี่ยอาจจะต้องแบบ ไป สร้าง คำสั่งลัดที่แบบว่าให้มันแบบเนี่ยมันจะมีเฉพาะเวลาเนาะมันไม่สามารถเพิ่มได้แบบ เวลาของวันอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มเวลาเยอะไม่ได้อะเห็นไหมมันจะมีแค่ช่องเดียวแต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนทุกชั่วโมง ทุกคนอาจจะต้องแบบสร้างคำสั่งลัดเซตเนี้ย copy ไปทุกๆชั่วโมงนะไม่แน่ใจว่ากด ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ไม่สามารถ Copy ได้นะ ต้องสร้างใหม่นะครับผม ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมหาภาพ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นภาพพื้นหลัง เอาไปไว้ในอัลบั้ม ให้เรียบร้อย จากนั้นมาตั้งค่าคำสั่งลัด ให้เลือกภาพจากอัลบั้มที่เราต้องการ มาตั้งเป็น wallpaper ให้เราทุกๆวัน ทุกๆตอนอาทิตย์ขึ้น หรือทุกตอนอาทิตย์ตก หรือทุกเวลาที่เราตั้งเอาไว้ ก็ได้นะครับผม เวลาที่เราตั้งเอาไว้ เราก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะให้มันเปลี่ยนช่วงเวลาไหนของวันนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับผม ถ้าไม่ เข้าใจตรงไหนหรือว่า ทำอะไรไม่ได้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ เอาจริงๆ ตอนที่ผมทดสอบก่อนหน้านี้ก็คือมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กอีกหรือเปล่านะ ผมก็ยังงงๆอยู่คืออะไรคือแบบ คำสั่งลัดตอนแรกก็โชว์เป็นภาษาไทย ตอนนี้เริ่มแสดงการแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษแล้วคือ เข้าใจแหละ ตอนนี้ผมก็ยังใช้ Public Beta อยู่มันก็ยังแบบไม่สมบูรณ์ 100% อาจจะต้องรอเวอร์ชัน 15.1.2.3 อะไรก็ว่ากันไป เพื่อให้ระบบมันเสถียรมากขึ้นนะครับผม ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย